เช้าวันใหม่ที่ชุมพรนะจ๊ะ ก็ยังอยู่ที่ชุมพรกันเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้นะคะ เราก็พักกันอยู่ที่รีสอร์ทบ้านในสวนนะคะ ก็เป็นรีสอร์ทใกล้ๆที่ทำงานนะคะ มื้อเช้านี้พี่ดอนกับคนงานก็ออกไปเฮ็ดงานกันแต่เช้านะคะ ก็อ้อกับน้องใบไผ่นะคะ ก็รออยู่ที่ห้องพักก่อนนะคะ เดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ดอนก็จะมารับค่ะ ที่บ่ได้เข้าไปหน้างานพร้อมกันนะคะ ก็เพราะว่าพี่ดอนกับคนงานนะคะ เขาออกไปเฮ็ดงานกันตั้งแต่ 7 โมงนะคะ ก็เลยให้อ้อกับน้องใบไผ่นะคะ ให้พักอยู่ที่รีสอร์ทก่อนนะคะ เพราะว่าถึงอย่างใดนะคะ พี่ดอนก็ต้องออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ มาเอาข้าวให้คนงานนะคะ พอสักพักนะคะ พี่ดอนก็มารับนะคะ แล้วเราก็ไปเอาข้าวกันเลยค่ะ ร้านข้าวนะคะ เราก็ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็โทรสั่งเอาไว้แล้วนะคะ พี่น้อง สั่งไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ พอถึงเวลาเราก็ไปรับข้าวกันนะคะ ก็สั่งเผื่อตอนกลางวันไปด้วยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งข้าวเช้านะคะ แล้วก็ข้าวกลางวันนะคะ ก็จะได้บ่ต้องออกมาอีกนะคะ ก็จะได้ทีเดียวไปเลยนะคะ ก็เป็นร้านข้าวนะคะ ของชาวบ้านแถวนี้นะคะ พี่น้อง ราคาก็ย่อมเยานะคะ บ่ค่อยแพงเท่าใดนะคะ ผิดจากเมื่อวานนะคะ ตอนแลงที่เราไปกินข้าวนะคะ ไปกันทั้งหมดนะคะ ประมาณ 10 คนนะคะ ก็ค่าข้าว ค่าก๋วยเตี๋ยว ค่าอิหยังแล้วนะคะ ตกประมาณ 600-700 นะคะพี่น้อง แต่ร้านนี้นะคะ ทั้งรวมทั้งข้าวเช้าข้าวกลางวันนะคะ ทั้งหมด 19 กล่องนะคะพี่น้อง ราคา 600-700 คือกันนะคะ เออ คือมาถืกแท้ พอได้ข้าวแล้วนะคะ เราก็มาซื้อน้ำแข็งกันต่อเลย อันนี้ระหว่างรอพ่อนะคะ พ่อลงไปซื้อน้ำแข็งนะคะ ก็เต้นโยโยโยอยู่ในรถนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ซื้อข้าวซื้อน้ำนะคะ ให้คนงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เดินทางมาหน้างานกันนะคะ มาถึงหน้างานนะคะ ก็น่าจะประมาณ 9 โมงแล้วนะคะ คนงานก็จะหิวข้าวกันแย่แล้วนะคะ คนงานเรานะคะ ก็สู้ไม่ถอยนะคะ หัวหน้าลุยนะคะ เราก็ลุยนะคะ พอรถเราจอดนะคะ พี่ดอนก็เรียกคนงานนะคะ มากินข้าวก่อนนะคะ มาหยุดพักก่อนนะคะ กับข้าวสั่งมามื้อนี้นะคะ ก็จะมีผัดกะเพราหมูนะคะ ไข่ดาวนะคะ ข้าวผัดทะเล ข้าวผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาว ผัดคะน้าน้ำมันหอยใส่กุ้งกับปลาหมึก ก็จะสั่งให้ใส่ไข่ดาวให้ทุกกล่องเลยนะคะพี่น้อง ไผชอบอันใดอยากกินอันใดนะคะ ก็เลือกเอาตามใจเลยนะคะ กล่องเดียวบ่อิ่มนะคะ ก็เพิ่มก็เบิ้ลได้นะจ้า บ่ว่ากัน กินให้อิ่ม เสียดายนะคะ รสชาติอาหารมันจะออกหวานนิดหน่อยนะคะพี่น้อง แต่ว่าเรื่องความให้เยอะปริมาณนี้นะคะ เต็มกล่องนะคะ บางคนก็กินบ่ค่อยเบิดนะคะ เพราะว่าข้าวมันแข็งนะคะ โดยเฉพาะพี่ดอนนะคะ เขาชอบกินข้าวอ่อนนะคะ ข้าวแข็งนี่ไปบ่ถืกเลยนะคะ แต่ว่าก็คงชินแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ ผู้พ่อตานะคะ ก็หุงข้าวแข็งๆนะคะ พอกินข้าวนะคะ พักเสร็จหยังเสร็จนะคะ ก็ฟ้าวลงงานกันเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าก็อยากให้งานมันเสร็จภายในมื้อนี้นะคะ งานวันนี้นะคะ ก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ บางคนก็ย้ายไผ่นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ที่ว่าเอาหลักไปปักไว้แล้วนะคะ ผู้บางคนก็เป็นคนขุดหลุมปลูก ผู้บางคนก็เป็นคนปลูกไผ่ ก็แบ่งหน้าที่กันไปนะคะพี่น้อง ส่วนพี่ดอนนะคะ ก็มานั่งเคลียร์งานนะคะ เคลียร์บิล เคลียร์ยอดนะคะ แล้วก็เช็คจำนวนต้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้กับลูกค้านะคะ ก็ลมที่นี่ลมเย็นๆพี่น้อง บ่ร้อนเลยนะคะ ใบไผ่ก็นอนเล่นนอนกินนมสบายนะคะ ผ่านไปช่วงบ่ายนะคะ กินข้าวเที่ยงข้าวหยังกันเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ก็มาประเมินกันนะคะ ว่ามื้อนี้จะเสร็จบ่เสร็จนะคะ พอดูท่าทางแล้วนะคะ เราต้องค้างกันอีกคืนนึงนะคะ เพราะว่ามันบ่น่าเสร็จนะคะมื้อนี้ เพราะยังไงก็พรุ่งนี้ก็ต้องมาต่ออีกมื้อนึงพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ยังอยู่ในแผนเราอยู่นะคะพี่น้อง เราก็กะว่าประมาณ 2-3 มื้อนะคะ ก็เบิ่งแน่พี่น้อง ลมเย็นๆนะคะ นั่งพากย์อยู่นี่นะคะ ลมก็พัดวอยๆนะคะ พอช่วงเย็นนะคะ 5-6 โมงแลงนะคะ ก็มีฝนตกลงมาปรอยๆนะคะพี่น้อง แต่ก็ดีนะคะ ทั้งมื้อนะคะบ่มีฝนเลยนะคะ เพิ่งจะมาตกตอนช่วงแลงนี่เองนะคะ ก็เบิ่งทีท่านะคะ ก็คือมันตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เลยพากันชวนกันกลับนะคะ เพราะว่ามันยังไงมื้อนี้มันก็บ่เสร็จอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันใหม่นะคะ